ก็ถึงเวลาหลวงตาทำวัดเย็นแล้วนะครับ
ทุกคนตั้งใจทำวัดเย็นพร้อมกันพร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตามมยาภะคะวันตาสัตมังสัสสังฆัง อิเป อิสการเร ยะตาระ อารปิเต อภิปุสยามา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนปันเตภะคะวะสุจิระปรินิพพุตโตเปีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา จงมีพระอริทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง ที่เป็นสการเรทุกขตปนาอารพุเตปฏิกันนาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมมากังอิกรตาอิตายาสุขายาเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเดิน อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อนุญาพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อนุญาพุทธานุสตินยังกโรมเส ตังโขปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัตโตอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้พูดไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัตตาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ อนุญาพุทธาภิกิเตียงคโรมเส พุทธวารันตวรตาภิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น ตุตาปิยานกรุณาอิสมาอัตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โอเทสิโยสุชนะตังกามลวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันดามาตมรณะศิลาสาสิเนตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงข้าวพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเอมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัตมานุสติฐานังวันนามิตังสิเลนะ ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสะสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขสกาตาจาวิทาตาใจตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะ นิยาเทมิสารีรันชี
ประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะชะตวัชเชนะ
ตันชี
วัตย
ไทยทานนะครับ
จัตุสาส
ก็จะได้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับชีวิตคนที่เขาลำบาก นี่ก็ ขอเชื้อเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับบอกแล้วนะครับบอกแล้ว ว่าบุญนั้นอยู่ตรงนี้ก็มี พ่อแม่พี่น้องอยากจะช่วยอยากจะทำก็ขออนุโมทนาสาธุการนะครับกับน้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องชาวบัวขาวชาวศรีนารายณ์ทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งนะครับ